ปู่พุทธอิสระณเวลานี้นะครับ นะครับอีกสักครู่เดียวนะครับศิษยานุศิษย์นะครับและพุทธศาสนิกชนนะครับ นะครับได้เข้าไปกราบนะครับเพื่อขอพรจากองค์หลวงปู่พุทธอิสระนะครับซึ่งท่านได้เดินทาง มาที่โรงพยาบาลศิริราชแห่งนี้เพื่อที่จะมานำ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศทุกภาคส่วนทุกสาขาอาชีพ ร่วมกันเจริญมนต์เพื่อถวายแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถคุณน้อยครับ ครั้งหนึ่งที่เมื่อกี้คุณน้อยบอกผมว่าเมื่อสองสามปีที่แล้วขณะที่องค์หลวงปู่กำลังเจริญมนต์เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับลองบอกพี่น้องนิดหนึ่ง
ค่ะ ฝนตกค่ะ ฝนตกแต่ว่า
แล้วพี่น้องเราลุกไปไหนไหมครับ
ไม่ไปไหนเลย หลวงปู่ท่านก็ยังตั้งมั่นในการเจริญพระพุทธมนต์เราเห็นซึ่งความตั้งมั่นในองค์หลวงปู่ครูบาอาจารย์ พวกเราก็ตั้งมั่นเหมือนกันเจริญรอยตามท่านก็เจริญพระพุทธมนต์ท่ามกลางสายฝนหลวงปู่บอกว่าเราทำความดีจะไปเกรงกลัวอะไร เราทำความดีอันบริสุทธิ์แบบนี้ เราอย่าไปเกรงกลัวอะไรทำมันด้วยใจอันบริสุทธิ์นี่แหละค่ะ ความบริสุทธิ์ก็จะเกิดขึ้นกับเรา พลังอันยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นกับเราค่ะ เราก็เลยสามารถที่จะเวลาเราทำดีอะไรปุ๊บเราก็จะไม่ย่อท้อต่อการทำดี เราก็จะทำดีให้ดีแล้วก็ให้ถึงที่สุดด้วยค่ะคุณคิวนี่คือแบบอย่างที่หลวงปู่ท่านได้
ครับ
ทำให้เราดูนะคะ เพราะฉะนั้นคุณคิวคะอยากกราบเรียนคุณคิวอย่างนี้นะคะว่าทุกครั้งที่องค์หลวงปู่นะคะมาที่นี่ ก็จะมีลูกหลานนะคะน้อมถวายปัจจัยแด่หลวงปู่ทราบไหมคะว่าปัจจัยทุกบาททุกสตางค์นะคะที่หลวงปู่ได้รับนะคะในวันนี้ก็จะขึ้นทูลเกล้าน้อมถวายแด่ล้นเกล้าทั้งสองพระองค์โดยเสด็จพระราชกุศลค่ะหรือไม่งั้นก็มอบให้กับมูลนิธิศิริราชนะคะเพื่อนำไปใช้ในกิจกรรมของโครงการของศิริราชนะคะ
ครับขอเชิญพี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่ในบริเวณ หน้าอาคารศาลาศิริราชร้อยปีแห่งนี้นะครับขอเชิญพี่น้องประชาชนนะครับเข้าสู่บริเวณ พื้นที่ที่เราจะมาร่วมกันเจริญมนต์เพื่อถวายแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ อย่างพร้อมเพรียงกันครับขอเชิญครับพี่น้องประชาชนที่อยู่ด้านนอกนะครับขอเชิญเข้าสู่บริเวณพื้นที่สนามหญ้าที่เราจะใช้เป็น สถานที่ที่เราจะร่วมกันเจริญมนต์ครับ
ค่ะคุณคิวทราบไหมคะว่าการเจริญมนต์แต่ละครั้งหลวงปู่จะแสดงธรรมด้วยนะคะจะให้ข้อคิดแนวทางวิธีคิดหรือว่าถ้าใครมีข้อคำถามอะไรเนี่ยสามารถกราบเรียนถามต่อองค์หลวงปู่ได้นะคะในในบางครั้งที่ท่านมาถึงนะคะท่านก็จะพูดคุยกับพวกเราถึงจุดประสงค์ในการที่มาเจริญมนต์ที่นี่และการที่ จะให้ข้อคิดแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนสำหรับพระสงฆ์นิกรชาวไทยสำหรับนักปฏิบัติธรรมท่านจะให้ข้อคิดเหล่านี้นะคะแสดง ข้อคิดที่ ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะในครั้งนี้ เรากับงานพิธีกรก็หวังเช่นเดียวกันนะคะว่าพอหลวงปู่มาถึงแล้วหลวงปู่คงมีธรรมะดีๆอันเกิดจากจิตวิญญาณของท่านนะคะได้ นำมากล่าวและมาบอกกล่าวให้กับพวกเรา ค่ะ ค่ะ ค่ะญาติธรรมที่รักคะกราบเรียนเชิญญาติธรรมที่รักทุกท่าน น้อมนมัสการองค์หลวงปู่พุทธอิสระค่ะกราบ กราบ กราบ คุณพระกำลังเดินทางค่ะ
เจริญ เจริญธรรมเจริญสุขท่านสาธุชน คนกตัญญูที่รักทุกท่าน เป็นเวลา เนิ่นนานพอสมควรที่เราไม่ได้ มาเจริญพระพุทธมนต์ ถวายพระราชกุศลใน ลานศิริราชร้อยปีแห่งนี้ เราทั้งหลายคนไทยทั้งปวงต่างรู้สึก เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันว่าเราก็เฝ้ามองเฝ้าดู เฝ้าสังเกต คอยสดับตรับฟังข่าวคราวข่าวสารข้อมูล ของล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐยิ่งของพวกเราว่า พระองค์ได้ ทรงได้ มีพระพลานามัยแข็งแรงมากน้อยเพียงใด เราท่านทั้งหลายพยายาม พยายามที่จะ สดับตรับฟัง ข่าว รับรู้ข่าว ทุกครั้งที่พระองค์ทรงเสด็จณโรงพยาบาลแห่งนี้ทุกคนก็จะห่วงใยเป็นกังวล และรู้สึกเหมือนเหมือนกันทุกคนว่า เรา ทำอะไรได้บ้างเราช่วยอะไรได้บ้างเรา จะทำให้ความทุกข์ ยากเดือดร้อนความไม่สบายพระวรกายไม่สบายพระราชฤทัยของพระองค์ ผ่อนคลายไปได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร ด้วยความคิดที่อยากจะ ช่วยเหลือ บรรเทาความทุกข์ยากเดือดร้อนเลยนำมาซึ่งโครงการเจริญมนต์ถวายพระราชกุศล แด่ล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ เป็นเวลายาวนาน แม้ที่สุด เมื่อคืนนี้หลังจากประชุมกันเรียบร้อยตอนช่วงเย็น กลับเข้าไปในห้องก็ได้ข้อมูลว่า พระองค์ต้องเสด็จ โรงพยาบาลโดยกระทันหัน และก็มีพระอาการไข้สูงถึงสามสิบแปดองศา โดย หมอต้องให้ยาปฏิชีวนะยาลดไข้ คนอายุ แปดสิบ แปดสิบกว่าขึ้นเนี่ยเป็นอะไรนิดอะไรหน่อยก็ นำมาซึ่งความห่วงใยโดยเฉพาะ ต้อง ต้องบอกกันโดย ภาษาชาวบ้านชาวบ้านว่าพวกเราทุกคนพร้อมที่จะ พร้อมที่จะเสียสละเลือดเนื้อชีวิต เมื่อคืนนี้หลวงปู่พอได้ยินข่าวก็สารภาพตรงๆว่าหมดเรี่ยวแรง ถึงขนาดเขียนลงไปในเฟซบุ๊กวันนี้ว่า พอได้ยินข่าวพระเจ้าอยู่หัวต้องเข้าโรงพยาบาลเสด็จโรงพยาบาลมีอาการไข้ขึ้นสูง ร่างกายมันเปรี้ยมันเพลียมาหมดเรี่ยวแรง แล้วก็ มีความรู้สึกห่วงใย มีอาการคล้ายๆตอนที่ เมื่อเดือนก่อนนู้นไปเข้าโรงพยาบาลความดันเหลือห้าสิบ มันมีอาการคล้ายอย่างนั้นสมองมันมึนงงตาพร่าพลา แล้วก็อยากนอน เมื่อคืนนี้จำวัดสองทุ่มอธิษฐานก่อนนอนว่า ถ้า ถ้าได้นอนไปครั้งนี้แล้วหลับไม่ตื่นเพื่อจะทำให้พระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงก็พร้อมที่จะไม่ตื่น แล้วถ้าตื่นขึ้นมาก็ขอให้ ฟ้าดินเทวดาอารักษ์ผู้ปกปักรักษาราชวงศ์จักรี ได้ช่วยทนุบำรุง ดูแล อภิบาลรักษาพระเจ้าอยู่หัวของพวกเราให้ รอดพ้นจากอันตรายทั้งปวงให้มีพระพลานามัยมีสุขภาพแข็งแรง แล้วพวกเราทุกคนก็ต้องช่วยกัน เป็นกำลังใจให้พระองค์ทำเรื่องดีๆมีจิตสาธารณะคิดทำพูดเพื่อประโยชน์สังคมและสาธารณะเพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศล เป็นเวลาหลายปีแล้วที่พวกเรา ชาวธรรมะอิสระช่วยกันเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศลต่อเนื่อง สืบเนื่องเรื่อยมา แล้วก็ตั้งใจอธิษฐานไว้ว่า เรา หลวงปู่ตั้งใจว่าจะมาเจริญมนต์ทุกวัน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็บ่ายโมงก็จะมาที่นี่แม้เหลือคนเดียวก็จะมาก็จะเจริญมนต์ถวายพระราชกุศลทุกวัน จนกว่าจะออกพรรษา แล้ว ในเวลาที่ เราท่านทั้งหลาย ว่าง พวกเราว่างวันไหนว่างเวลาใดก็มาร่วมเจริญมนต์ถวายพระราชกุศล บ่ายโมงตรงบ่ายโมงเสร็จหลวงปู่ก็จะมาถึงที่นี่ทุกวันอยู่ อันนี้ นัดบอกกันเอาไว้ก่อนใครอยู่บ้านว่างๆไม่ได้ทำอะไรก็มาร่วมเจริญมนต์ถวายพระราชกุศลแล้วก็ พรุ่งนี้ เจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังเขาก็ขอร้องว่าเสียงอย่าให้ดังเกินไปนัก ปรับเสียงให้มันพอดีเมื่อกี้เข้ามาอย่างกับ อย่างกับงานวัด ต้องเกรงอกเกรงใจชาวบ้านเขาบ้าง อย่าให้เสียงดังมากนะ เเดี๋ยวเราจะเจริญมนต์เสร็จก่อนแล้วเราจึงจะขึ้นไป ลงทะเบียนถวายพระราชกุศลนะครับ เดี๋ยวรอพระมาให้ครบ ขึ้นไปตอนนี้ก็ ก็พระก็ยังมาไม่ครบ พระมาครบหรือยัง ขาดอีก
ขาดอีกหนึ่งคันเจ้าค่ะ
นะ เดี๋ยวพระมาครบแล้วก็ พวกเราก็เจริญมนต์แล้วก็ขึ้นไปถวายพระพร แต่ตอนนี้รอให้พระมาให้ครบ มี บทความ ที่เขียนไว้เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เขาอ่านให้ฟังขอพักนิดหนึ่งแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เขาอ่านบทความไม่ทราบว่าใครไปเอาบทความออกมาอย่าง
พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วครับ
อ่าเชิญ
ความวิตกกังวลห่วงใยของชาติไทยได้เกิดขึ้นแล้ว วันเสาร์ที่ สี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลาหนึ่งทุ่มเศษ ฉันได้รับทราบข่าวว่าพระเจ้าอยู่หัวทรงเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน ด้วยทรงมีพระอาการไข้ขึ้นสูงถึง สามสิบแปด องศา คณะแพทย์ศิริราชต้องให้ยาปฏิชีวนะและยาลดไข้ หัวใจฉัน อารมณ์ฉัน ดุจดังคนล้มละลาย คล้ายกับคนที่ขาดทุนไปเสียทุกอย่าง มือไม้แขนขาอ่อนแรง หัวใจเต้นอ่อนลง อาการเหมือนกับตอนที่เข้าโรงพยาบาล แล้ววัดความดันได้ ห้าสิบ กว่าองศา อย่างในอย่างนั้น สมองมึนชา ตาพร่ามัว อยากนอนเป็นกำลัง ฉันจำได้ว่า ฉันได้ล้มตัวลงนอนในเวลาสองทุ่ม ด้วยความรู้สึกหมดเรี่ยวหมดแรง แล้วตั้งจิตระลึกว่าขอนอนสักหน่อยเถิด รู้สึกเหนื่อยเหลือเกิน พร้อมอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และโพธิบารมีว่า ขอให้พระเจ้าอยู่หัวทรงปลอดภัย ทรงมีพระบารมีแข็งแรง หากจะต้องแลกชีวิต ฉันพร้อมยินดี พรุ่งนี้เช้าไม่ต้องตื่นเลยก็ได้ แต่ขอให้พระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงปลอดภัย เพราะพระองค์ทรงเป็นหลักชีวิต หลักคิด หลักชัยของคนไทยที่อาศัยแผ่นดินนี้ เวลานี้บ้านเมืองกำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ กำลังจะมีการปฏิรูปเปลี่ยนผ่านระบบการเมือง ผูกขาดอำนาจไปสู่ระบบที่ประชาชนจะเป็นผู้มีอำนาจ ไม่ขายอำนาจ และมองเห็นโทษร้ายของการขายอำนาจ ว่ามันทำให้บ้านเมืองเสียหาย ผู้คนทุกข์ยาก สังคมแตกแยก หากพระองค์ทรงเป็นหลักคิด หลักชีวิต หลักชัย ทรงเป็นอะไรไปในตอนนี้ บ้านเมืองก็คงต้องเผชิญกับฝันร้าย อย่างที่ไม่มีคนไทยคนไหนอยากฝัน ฉันอธิษฐานก่อนนอนว่า หากมีสิ่งใดที่พวกเราคนไทยช่วยพระองค์ได้ นอกจากยอมพลีชีวิตแล้ว พวกเราพร้อมที่จะทำโดยไม่รีรอ พอถึงเวลาตีสี่ ฉันตื่นขึ้นมา เรากำหนดว่าวันนี้เป็นโชคดีของเราอีกวันที่รอดมาได้อีกหนึ่งคืน เราจะนัดลูกหลานไทยที่มีจิตใจจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เดินทางไปเจริญพระพุทธมนต์ ถวายพระราชกุศลแด่องค์พระเจ้าอยู่หัวที่โรงพยาบาลศิริราช ในเวลาบ่ายโมงเศษๆของทุกวันจนกว่าจะออกพรรษา นับตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ ห้า ตุลาคมนี้เป็นต้นไป ยกเว้นวันที่มีจัดเสวนาตารางงานที่เลื่อนออกไปในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบเจ็ด ลูกไทยหลานไทยคนไทยผู้มีหัวใจจงรักภักดีทั้งหลายมาเถิดชาวไทยทุกท่านมาช่วยกันแสดงความจงรักภักดีกตัญญูกตเวทีให้เป็นที่ประจักษ์โดยการออกมาร่วมกันสวดมนต์ถวายพระราชกุศลแด่พ่อของแผ่นดินของพวกเราเรามาช่วยกันแสดงความรักที่พวกเรามีต่อพระองค์อย่างล้นพ้นออกมาให้พ่อของเราได้พึ่งพาได้โดยการออกมาช่วยกันสวดมนต์ถวายพระราชกุศลออกมาแสดงพลังความดีด้วยหัวใจที่เอื้ออารีเป็นดีที่พ่อเราพึ่งได้แผ่นดินพึ่งได้คนในชาติพึ่งดีของเราได้ด้วยหลักคิดคือสร้างจิตสาธารณะทำประโยชน์ให้สาธารณะเพื่ออุทิศเป็นมหากุศลน้อมถวายแด่ล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐยิ่ง
เปื้อนนะครับพี่
ฉันมุ่งหวังว่าการกระทำดีของพวกเราจะเป็นปัจจัยให้เทวดาฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกจะเมตตาดลบันดาลประทานพรให้พ่อหลวงแม่หลวงของพวกเราจะทรงมีพระชนมายุยืนยาวนานมีพลามัยแข็งแรงมีสติตั้งมั่น
ต้องหาอะไรมาลองมันชื้น
มีพระวรกายผ่องใสพระดังดวงพระหฤทัยสุขสว่างเบาสบายทรงพระเกษมสำราญทุกทิพยาราตรีกาลด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพุทธเจ้านักรบกล้าของพระราชาผู้มีหัวใจสีขาวอุดมการณ์สีขาวเพื่อสถาบันพระมหากษัตริย์ปลอดภัยคนไทยมีความสุขประเทศชาติมีชัยชนะออกมาสวดมนต์กันนะจ๊ะพี่น้องออกมาทำประโยชน์สาธารณะออกมาให้ถวายกำลังใจแด่ล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ พุทธอิสระ ห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
พี่ไม่อย่าใช้เสียงดังเกินไปนะ มันกวนคนไข้เขา
กราบเรียนเชิญญาติธรรมทุกท่านประนมมือค่ะ ขณะนี้องค์หลวงปู่พุทธอิสระกำลังจุดธูปเทียนเพื่อบูชาพระรัตนตรัยเหล่าพุทธบริษัททั้งหลายนะคะก็ได้นั่งประนมมือเพื่อแสดงความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยอันเป็นสาธารณะอันเป็นสรณะต่อพวกเราทุกคนค่ะ กราบเรียนเชิญญาติธรรมที่รักทุกท่านกราบพระรัตนตรัยค่ะกราบ กราบ กราบ
พวกเราได้ ได้ หนังสือชีตสวดมนต์กันครบหมดแล้วใช่ไหม ใครยังไม่ได้มีไหมเจ้าหน้าที่ช่วยเอานำแจกให้ที ริมันจติสังราชาทัตระโททัพพสาสติกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตาปิทัสสะ ภาโวอินทมานา มหันตราอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาทังโส ปุริมันจติสังทัตระโททักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปโคคุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโอเตมหาราชาสมันตาจตุโรติสาทัพพันลมานาอัทังสุ สัพเพกามเมจตุเปกิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ทีเตระเทชคาเมตรุวนาคาเมเคหวันตุมิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชราธรวิสเมยขคันธะ นาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนัง สาธโภเมสุนันโต ธัมมัสสวนกาโรอยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโรอยัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโรอยัมปทันตา นะโม ตัสสะภะคะวะโต
ขอ นอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโม ตัสสะภะคะวะโต ขอนอ บน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง โมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
อิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
วิชาจารณสัมปันโน สุขโต โลกวิทูล อนุตตโร ปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ
องค์ใด พระสัมพุทธ
สุวิสุทธาสันดาน ตัดมูลกิเลสมาน ก็มีมนมีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันบัว สุวคนทกรรมจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา ดังสาคร โปรดหมู่ ประชากร มาลาโอคากันดาน ที่ขา
บรรเทาทุกข์ และที่สุข เกษมสาร ที่ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคไกล พร้อมเด่นพระพิทักษ์
สุจรัต วิมลใส เห็นเหตุที่ไกล ไกล ก็เจนจบ พระจักจริง กำจัด น้ำใจหยาบ
สันดานบาปทั้งชายหญิง สัตว์โลกให้พึงทิ้ง มา บาปทำเป็นบุญ ข้า ขอ ประนมน้อม ศิระดาวบังคมคุณ สัมพุทธการุณ ยาภาพนั้นนิรันดร
กราบ
สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม
สันทิฏฐิโก
อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตา วินยูหิติธัมมังคือคุณากร
ส่วนชอบสาธร
ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตสันดาน สว่างกระจ่างใจมน ทำใดนับโดยมรรคผล เป็นแปดพึงยน และก้าวกับทางนฤพาน สมญาโลกดอนพิสดาร อันลึกโบราณ ที่สุดพิเศษสุขใส ที่ทำต้นทางทลาย งานขนานทางไกล ปฏิบัติปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินดุจทอง ให้ล่วงรู้พอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตมง น้อมธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา
กราบ
สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ
อุชุปฏิปันโน
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา